เหมือนแบบมันก็เป็นเหมือนหนึ่ง milestone นะครับเป็นหนึ่งเหมือนหนึ่งจุดที่เราบอกว่าเฮ้ยเรามาถึงตรงนี้แล้วนะ step ต่อไปของพวกเราคืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ปีหน้าหรือปีที่กำลังจะมาถึงเนี่ยครับเราก็พยายามหา next step ของพวกเราเราก็พยายามผลิตผลงานที่แบบว่าให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็น BUS หรือน้องๆหนูๆที่แบบว่าติดตามพวกเราอยู่นะครับก็บอกเลยว่าปีหน้าเรามีอะไรให้ติดตามได้เยอะแน่นอนครับผมเหมือนสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่เรียกว่ากดดันไม่เอามากดดันแต่เราแค่อยากหาอะไรใหม่ๆที่ทำแล้วมันน่าสนใจอะไรที่มันอาจจะยังไม่ใช่ก็แค่ปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เรียกว่าเอาจริงตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเราก็เติบโตมากับ T-Pop ด้วยจากเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมันเป็นรุ่นเราเนี่ยครับรู้สึกว่ามันก็เป็นเหมือนหนึ่ง achievement ในผลงานศิลปินของพวกเรานะครับที่ได้แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าจุดประกายอะไรให้แบบว่าคนรุ่นใหม่ๆ หรือว่าคนที่สนใจในเรื่องนี้อยู่แล้วแบบหันมาสนใจ T-Pop ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีมากๆครับ
รางวัลที่ได้ทำให้เรามีความ กำลังใจในการทำงานมากน้อยขนาดไหน
ก็บอกเลยว่า เหมือนแบบมันก็เป็นเหมือนหนึ่ง milestone นะครับเป็นหนึ่งเหมือนหนึ่งจุดที่เราบอกว่าเฮ้ยเรามาถึงตรงนี้แล้วนะ step ต่อไปของพวกเราคืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ปีหน้าหรือปีที่กำลังจะมาถึงเนี่ยครับเราก็พยายามหา next step ของพวกเราเราก็พยายามผลิตผลงานที่แบบว่าให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็น BUS หรือน้องๆหนูๆที่แบบว่าติดตามพวกเราอยู่นะครับก็บอกเลยว่าปีหน้าเรามีอะไรให้ติดตามได้เยอะแน่นอนครับผม
ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นไหมในการทำงาน หรือจะมีความกดดันพอได้รางวัลมาแล้วโอ้เอาหลังจากปีหน้าจะยังไงต้องดีกว่าเดิมจะต้องโตขึ้นพัฒนาขึ้นหรือยังไง
เอาจริงไม่อยากเรียกว่ามันเป็นแรงกดดันนะฮะแต่เหมือนแบบว่าเราก็อยากจะเหมือนค่อยๆหาเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าสิ่งใหม่ๆ next step อะฮะที่บอกไปก็เหมือนสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่เรียกว่ากดดันไม่เอามากดดันแต่เราแค่อยากหาอะไรใหม่ๆที่ทำแล้วมันน่าสนใจอะไรที่มันอาจจะยังไม่ใช่ก็แค่ปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรายังจะได้เห็น perform ของ BUS
โอ้ย
แบบไหนอ่ะสำหรับปีหน้า
โอ้โหนั่นเนี่ย
มีใครอยากพูดไหมฮะ
ผมก็อยากผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะเห็นอะไรในปีหน้า
คือ
ใช่
BUS ทำมาแล้วทุกอย่างนะที่เราเห็นกัน
ก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยทำอยู่หลายอย่างครับ ก็ต้องรอติดตามอันนี้
ใช่
แต่ที่แน่ๆที่เขาลุ้นกันคือวันที่ 6 นี้
โอ้ยครับ Happy BUSDAY
คอนเสิร์ตใหญ่ของ BUS เป็นยังไงฮะหลายคนรอเลย
นั้น
อันนี้
เดี๋ยวนะเขาส่วนใหญ่
อันนี้เอา
คือรอบ
เอาครบรอบ1 ปีก่อนนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็
ยังไงดี
คอนเสิร์ต
อ่ะ
ครบรอบ1 ปีตอนนี้ก็พวกเราก็กำลังโฟกัสสิ่งนี้กันอย่างแบบเต็มที่มากๆแล้วก็
อืม เดือดพล่าน
แน่นอนว่ามันมีอะไร ที่เรียกว่าเป็นสิ่งพิเศษสำหรับคอนนี้อยู่แล้วครับผมแต่ว่า ก็พวกเราก็ตั้งใจกับสิ่งพิเศษนั้นมากๆ แต่ไอสิ่งพิเศษนั้นน่ะก็อยากให้ทุกคนได้เก็บไปเซอร์ไพรส์นะวันนั้นจะได้เป็น moment ที่แบบว่าว้าว
พิเศษ
ตอนนั้น
โอ้ โอ้กี่นาทีนะครับ5 นาทีไหม
5 นาทีไม่แน่ใจแต่เร็วมากแต่
เร็วมาก
เร็วมากเร็วมาก
4 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง5 นาทีมาไง
5 ชั่วโมง
อ๋อ
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
ครับ5 ชั่วโมง
ขอโทษ
4-5 นาทีโอ้โหต่างกัน
ไวไป
อันนี้ก็ดีใจมากๆครับผมเพราะว่ามัน เราไม่คิดว่าเราเดย์มากันได้แค่แบบว่า1 ปีถ้วนแล้วแบบว่าจะมีคนมาแบบโอ้โหบัตรแบบขายหมดไวกันขนาดนี้ใช่ก็ตั้งเอาจริงไม่ใช่แค่ Happy BUSDAY แต่หมายถึงแบบตั้งแต่ fan con กับงานต่างๆที่ผ่านมาด้วยครับผมที่ทุกคนแบบให้การ support ที่แบบสุดยอดมาก
จริงครับ
ดีใจ
ขอบคุณมากๆครับ
หลายคนลุ้นเรื่องเซอร์ไพรส์บนเวทีจะ
พวกผมก็ลุ้นเหมือนกันครับ
จริง
นี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อะไร
พวกเราร้องเพลงด้วยครับ
อุ้ย
ก็เป็นศิลปินนะครับ
ทุกวันนี้คือเราไม่ได้ร้องอยู่หรอ
ไม่ก็นั่นแหละเซอร์ไพรส์
ครับ
ตอนนี้ความพร้อมไปถึงขนาดไหนครับ เพราะมันเหลือไม่กี่วันแล้วเนี่ย
ความพร้อมอะครับ
เต็ม 100%
เต็ม 100ผมให้ประมาณ 85
เฮ้ย
คือที่หักไป 15% เนี่ยเพราะว่า
ยังไม่แต่งหน้า
ยังไม่แต่งหน้า
ยังไม่ใส่ชุด
ยังไม่ใส่อะไรอ่ะ
อ๋อโทษ
หักไป 15% เพราะว่าตอนนี้คือเรายังเหลือเวลาอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆซึ่งผมรู้สึกว่าผมยังไม่อยากให้เต็ม100เพราะว่าถ้าเต็ม100เนี่ย มันจะเต็มแล้วไง
เต็มแก้ว
มันก็เหมือนน้ำที่เต็มแก้วผมก็เลยให้เหลือ15ไว้เพื่อให้ผมเติมให้เต็มให้ได้
พัฒนาต่อไปเรื่อย
ถามผมนะ
ถามคุณนะครับคุณสุพล
ผมมัน เราร้องเพลงเหมือนที่พี่ไทยบอกแล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่มันปีนึงแล้วเนาะมันเราไม่เคยทำสิ่งนี้แล้วกันแล้วก็หมายถึงว่า ผมว่าพวกเราก็มีอะไรใหม่ๆตลอด ที่ไปโชว์ใหม่
นี่
ผมก็คิดว่าน่าจะมีนะครับ
กระอักกระอ่วนไม่กล้าพูดเต็มปาก
ทำไมมันตื่นเต้นจัง แล้วก็พวกเราก็กำลังตั้งใจซ้อมแล้วก็กำลังแบบว่าเต็มที่กับโชว์นี้มากๆ
อย่าง line up เพลงเนี่ยใครเป็น คนเลือกแต่ละคนมีสิทธิ์เลือกของตัวเองไหม
เอาพวกเราเขาเรียกว่าช่วยกัน
มีส่วนร่วม
พวกเรามีส่วนเยอะเลยแหละ
แล้วก็พี่คุณพี่ใส่แมสดำตรงนู้นก็มีส่วน
เป็นคนเคาะใช่ครับเป็นคนเคาะเพลง
YG ครับ
พูดไม่ดี
คุณพี่ยงทรงยศ
ไม่ดีให้พี่ยงใช่ไหม
ไม่ใช่
อะไรไม่ได้
แต่ว่าโชว์นี้ก็คือมีทั้งสนุกเต้นร้องมีซีนซึ้งไหม
ต้อง
ซึ้งไหม
มันก็ต้องมีบ้างเรื่องความซึ้งอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องเป็น feel แบบว่าอุ้ย1 ปีแล้วนะทุกคนอย่างนี้
ใช่
อาจจะเป็นแบบบรรยากาศที่อบอุ่นอะไรอย่างงี้เหมือนอยู่เป็นครอบครัวใน anniversary
ใช่ใช่ใช่
ก็อาจจะมีบ้าง
ว่าเดี๋ยวความซึ้งมาเอง
ใช่
1 ปีเหมือนกลับบ้านมาหาแบบว่าทุกคนอะไรอย่างงี้
เตรียมตัวน้ำตาไหล
ก็
เตรียมทิชชู่ไปหน่อยก็ดี
เตรียม
หมายถึงพวกเราเตรียมทิชชู่กัน
ใช่
การครบรอบ1 ปี BUS มันผ่านอะไรกันมาเยอะมาก
จริงครับ
มันบรรยากาศคอนเสิร์ตมันจะอบอุ่นขนาดไหนในครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงเราพยายามทำคอนเสิร์ตของเราให้มันมีแบบว่าหลากหลายรสชาติ มี dynamic มีทั้งอ่ะ
สนุก
มีทั้งแบบว่ามันสนุก มีทั้งแบบว่าอะไรต่างๆครับผมที่เราตั้งใจทำให้มันแบบว่ามีไม่ได้มีแค่ซึ้งอย่างเดียวในโชว์ ให้มันมีรสชาติที่หลากหลายครับผมแล้วก็เก็บหมดเราเอาหมดครับผม
production จะเป็นไงฮะสำหรับ
โอ้ย
production อันนี้
กลิ่นหอมด้วยบอกเลยคอนเสิร์ตเนี้ย
หอมฉุยหอมฉุยเลย
หอมแน่นอน
หอมแบบหอมมาก
จริง
เหมือนว่าเรามีทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเรามีเหมือนกับว่าการร่วมงานกับทางปันปุรินะฮะก็เป็นพวกเรื่องเครื่องหอมอะไรอย่างนี้ มันก็จะภายในงานก็จะมีความแบบว่า
หอม
ความกลิ่นแบบว่า luxury แบบว่าหอมหอมอบอวลในงานอะไรอย่างนี้
ประเดิมฮอใหม่เขาด้วยนี่
อ๋อใช่
ใช่
แรกที่ขึ้นฮอใหม่ของเขาเลย
ตื่นเต้นนะเพิ่งไปเดินวันแบงคอกมา
อ๋อขึ้นหอวันแบงคอก
เป็นวงแรกเลยที่ประเดิมให้เขาฮอใหม่
นี่ ตื่นเต้นนะ อะไรน้องจินเมื่อกี้จะพูดอะไรป่ะฮะ
อ๋อบอกว่า
อาจจะชินฮอที่โน่นที่นี่ที่นั่นแต่ครั้งนี้อาจจะเป็นฮอที่แบบไม่เคย
น้องจินเป็นไง
บอกว่าเป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้ขึ้นเป็นวงแรกครับ
โอเคงานถัดไปเดี๋ยวเราจะได้ขึ้น AIA 2024
โอ้ย
ใช่
ใช่
พร้อมวงเดียว
มีใคร
รู้สึกว่าเหมือนพอตั้งแต่ trainee เราได้ติดตามศิลปินไอดอลมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ AIA ก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนต์อีกหนึ่งงานประกาศรางวัลที่พวกเราก็ได้ดูมาตั้งเป็นปีแล้วแหละ แล้วก็พอรู้ก็ ไม่รู้อะ
อ้าว
รู้สึกเหมือนหมายถึงว่า
พอรู้ก็ไม่รู้พอรู้ก็ไม่รู้อะ
หมายถึง ความรู้สึกมันแบบยังอึ้งๆอยู่นิดนึงอะ
เต็มอิ่ม
เต็มอิ่มที่แบบว่าจริงเหรอเราได้ขึ้น AIA จริงเหรอก็รู้สึกขอบคุณ BUS ทุกคนเลยเพราะว่าถ้าไม่มี BUS ก็ไม่มีทางที่เราจะได้มาถึงจุดนี้ได้
เอามาทางนี้หน่อยมาที่ดูมาเป็นไงบ้างความรู้สึก
reaction ตอนรู้ว่าเนี่ยไปครั้งแรกอะตอนที่เขามาบอกเราอ่ะ
โอ้จริงๆก็คล้ายเพื่อนเลยครับจริงๆทุกคนก็แบบว้าวว้าวกับการแบบได้รับ
ว้าวทำหน้าไงทำหน้าตอนนั้น
คือทุกคนตอนนั้นแบบว้าวกันหมดแล้วก็แบบเหมือนตื่นเต้นมากๆที่จะได้แบบเข้าร่วมงานนี้ แล้วก็แบบแถมเป็น T-Pop วงเดียวอยู่แล้วก็ทุกคนก็ดีใจมากๆเพราะว่าจริงๆพวกเราก็หลายๆศิลปินที่ไปก็พวกเราก็ได้ติดตามกันมานานมากๆ
ใช่
แล้วก็การที่เราอาจจะแบบขึ้นไปอยู่บนเวทีเดียวกับเขาก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก
สุดท้ายค่ะฝากคอนฝากงาน
ครับผมก็ฝากนี่เลยครับ Happy BUSDAY นะครับผมวันที่ 6 ธันวาคมนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่พวกเราตั้งใจกันมากๆ แล้วก็ตอนนี้นะฮะยังซื้อบัตรได้เรื่อยๆ จนถึงวันงานนะครับ เป็นบัตรไลฟ์นะครับผมก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยแล้วก็เร็วๆนี้นะครับ มีผลงานใหม่ออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันแน่นอน ก็ฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม
เย้
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ